สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปเยี่ยมเยือนบ้านป้าถอนบ้านกกอก กับยอดวิว 12 คลิปล่าสุดข้อมูลวันที่ 6 มีนาคม 2564 กันนะครับ เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภารกิจยามเช้า วิถีชีวิตการทำมาหากิน การทำอาหาร ทำบุญใส่บาตรของป้าถอนและน้องๆนักข่าว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ปีนต้นผักหวานจ้า ยอดวิว 2,280 ครั้ง ยอดไลค์ 447 ไลค์ คลิปต่อมา แกงแกง ผัดผัดผักหวานกันค่ะ ยอดวิว 4,332 ครั้ง ยอดไลค์ 659 ไลค์ คลิปต่อมา วันนี้เราจะให้ทำค่ะ ยอดวิว 9,987 ครั้ง ยอดไลค์ 1,000 ไลค์ คลิปต่อมา รับบรรยากาศยามเช้าเด้อ ยอดวิว 2,112 ครั้ง ยอดไลค์ 371 ไลค์ คลิปต่อมา เก็บซากุระโคกเด้อ ยอดวิว 2,377 ครั้ง ยอดไลค์ 425 ไลค์ คลิปต่อมา เมนูชั้นสูง ยอดวิว 2,422 ครั้ง ยอดไลค์ 504 ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดียามบ่ายๆ ร้อนๆ ยอดวิว 8,148 ครั้ง ยอดไลค์ 935 ไลค์ คลิปต่อมา เก็บผักติ้ว อร่อย ยอดวิว 1,411 ครั้ง ยอดไลค์ 311 ไลค์ คลิปต่อมา แปะซะจ้า ยอดวิว 5,806 ครั้ง ยอดไลค์ 771 ไลค์ คลิปต่อมา กินข้าวกับน้องๆนักข่าวจ้า ยอดวิว 2,122 ครั้ง ยอดไลค์ 342 ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีเช้าวันเสาร์ ยอดวิว 2,775 ครั้ง ยอดไลค์ 428 ไลค์ คลิปต่อมา ไปไปไปขอนแก่นจ้า ยอดวิว 4,162 ครั้ง ยอดไลค์ 539 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันนะครับ ช่องป้าถอนบ้านกกอก อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2021 จำนวนผู้ติดตาม 26,500 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 3,960,000 คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 3,529 คน จากคลิปวิดีโอทั้งหมด 740 คลิป ด้านการประเมินค่าของช่อง YouTube ซึ่งเป็นรายได้อ้างอิง ในการประเมินค่า จำนวนผู้ติดตาม 26,500 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 53,680 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 986 บาท สำหรับรายได้นี้ เป็นรายได้ที่ประเมินค่า ซึ่งอาจจะยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่รวมถึง จำนวนการเข้าชมคลิปในแต่ละคลิป ว่ามีการกดข้ามโฆษณามากน้อยเพียงใด ซึ่งหากกดข้ามโฆษณา เยอะๆ ก็จะทำให้รายได้ลดลงตามสัดส่วน สำหรับเพื่อนๆ FC สายป้าถอนบ้านกกอก ที่มาเยี่ยมชม ให้กำลังใจป้าถอนบ้านกกอก ถ้าไม่กดข้ามโฆษณา รับชมคลิปวิดีโอจนจบนั้น รายได้ก็จะสูงขึ้น อย่างน้อยๆ ได้ สัก1 ใน 4 ส่วนของยอดประเมินของ YouTube อยู่ในราวๆสักหมื่นสองหมื่น ก็ เป็นรายได้ที่งดงามไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับรายได้ต่อเดือน ทั้งนี้รายได้ จะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆ FC แล้วล่ะครับ สำหรับการเข้ารับชมช่องป้าถอนบ้านกกอก สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ